สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่ายหมากฮอสนะครับ คลิปนี้ก็เป็นหมากมาตรฐานนะครับ ตีหมากสามเหลี่ยมสั้นนะครับ แปรขบวนเป็นหมากจิ้งจกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคู่ต่อสู้ไม่เดินห้ามาเก้าแต่เดินสองมาเจ็ดนะครับ เราเปิดหมากทรงมาตรฐานนะครับ คู่ต่อสู้เดินแปด สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ เป็นหมากมาตรฐานเต็มรูป จังหวะนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน สิบสอง สิบหก นะครับ แบบนี้ ให้เรา ยี่สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ นะครับ เตรียมมาต่อสอง ถ้าคู่ต่อสู้ออกมาแบบนี้ ให้เราโยนนะครับให้กิน แล้วต่อสองนะครับ ตัวนี้แพ้ง่ายนะครับ สิบสอง สิบหก จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน สิบสอง สิบหก นะครับ แต่เดิน สิบเอ็ด มา สิบหก จังหวะนี้ให้เราเดิน ยี่สิบสี่ ไป ยี่สิบ นะครับ อย่ามุดไปแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ จะเดินแบบนี้ เราจะเดินยาก ให้เราเดินนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ถ้าคู่ต่อสู้ปิดนะครับ ก็เป็นจิ้งจกนะครับ ตัวแรกที่เราได้ศึกษาไปนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะจำได้นะครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ ไม่เดินเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แต่ต่อเข้ามาเลย สิบหก สิบเก้า นะครับแบบนี้ กิน กิน จังหวะนี้สำคัญนะครับ ให้เราเดิน ยี่สิบ สิบหก นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถึงจังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้เดินได้นะครับ ห้า เก้า หรือ หก มาเก้า นะครับ ตัวอื่นเดินไม่ได้นะครับ เช่น สิบเก้า ยี่สิบสาม ตรงนี้เราก็ เข้ากินนะครับ ก็มีแค่สองตัวนะครับที่เดินได้ ตัวแรกนะครับ หก มาเก้า มุดมุดเข้าไปเลยครับ สิบแปด สิบห้า ตรงนี้นะครับหมากหงายเดินได้นะครับ เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบสาม นะครับ ตัวอื่น น่าจะเดินไม่ได้ ถ้าเดิน เก้าสิบสี่ นะครับ เรากิน นะครับ คู่ต่อสู้กิน จังหวะนี้ให้เราเดิน สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด มา ยี่สิบหก ถ้านะครับ สิบ สิบห้า ทำไงครับเพื่อนๆ ทิ้งล่มครับ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด นะครับ สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ปล่อยกิน นะครับ กินสามสวยงามนะครับ เอาฮอตมาไล่กินนะครับ จังหวะนี้นะครับ ถ้าไม่เดิน สิบ มา สิบห้า แต่เดิน ห้า มา เก้า ต่อไปเลยครับ สิบ สิบห้า ไม่ได้นะครับ โดน สาม ต่อ หนึ่ง สอง สาม ตัวเดียวครับ เก้าสิบสาม ต่อนะครับ แบบนี้ก็คู่ต่อสู้หมดตาเดิน ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดินเก้าสิบสี่ นะครับ แต่เดินเก้าสิบสาม กิน กิน ตรงนี้ก็สามสิบเอ็ด ยี่สิบหกเหมือนเดิม ถ้า สิบ สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม นะครับ แทรกเข้าไป ถ้าคู่ต่อสู้หลบ ครับ โยนให้กินนะครับ แล้วต่อสอง สิบ สิบห้า นะครับ แทรก ตรงนี้ถ้านะครับ สิบ สิบสี่ สิบ สิบสี่ สามสิบสอง ยี่สิบแปด นะครับ ห้ามาเก้า ตรงนี้นะครับ ระวังนะครับ ระวังนิดนึง ก็ให้เราเดิน ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเปิดกินนะครับที่หลัง แต่ถ้าเรานะครับ ไล่กินนะครับ ไล่กินแบบนี้คู่ต่อสู้ จะเปิดให้กินนะครับ แล้วต่อสอง เรานะครับ จะกลับมานะครับ เสียเปรียบ ตรงนี้ก็นะครับ ระวังนะครับ ให้เดิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ถ้า ห้ามาเก้า ก็ลุยไปเลยนะครับ ยี่สิบสอง สิบแปด สิบแปด สิบห้า นะครับ กินทางนี้ครับ เข้ากินนะครับ ครับก็ตัว หกเก้า นะครับ หมดไปนะครับ ทั้ง เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบสาม ถ้าคู่ต่อสู้นะครับ ไม่เดินหกมาเก้าแต่เดินห้ามาเก้า ตรงนี้ให้เราเดินสามสิบเอ็ดไปยี่สิบหกนะครับ อย่าเพิ่งแทรกนะครับเห็นนะครับเห็นทางไปเข้าฮอตนะครับอย่าเพิ่งแทรก คู่ต่อสู้ อาจจะแลกกินนะครับคนละตัว นะครับ ก็อาจจะทำให้เรา เสียเปรียบได้นะครับตรงนี้ ครับ ก็มีจุดเดียวนะครับ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปแทรกนะครับให้เดิน สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ถ้า สิบ สิบสี่ ก็ ลุยเข้าไปเลยนะครับ ติด รูปเดิมนะครับ ต่อ ตรงนี้ถ้าไม่ต่อนะครับแทรกกิน เราก็นะครับเข้ากิน คู่ต่อสู้กินนะครับ ก็กินทางนี้ก่อนนะครับกินข้างล่างก่อน คู่ต่อสู้หลบก็ เดินไปเข้าฮอตนะครับ แทรกเราไปนะครับ ถ้าไม่แทรก นะครับไม่แทรก ก็ยังนะครับไปไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ นะครับ กินคนละตัว ตรงนี้ก็ให้เดินสามสิบสอง ยี่สิบแปดก่อน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดกินนะครับสิบสอง สิบหก นะครับ ครับ ก็เปิดกินเลยนะครับก็ได้ ก็นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับจิ้งจกตัวนี้ นะครับ คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไป ก็อาจนะครับเป็น ย่อนะครับย่อสั้นผสมมุมคู่นะครับ และอาจจะเป็นนะครับทรงนี้นะครับ มุมคู่นะครับ ก็ คอยติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้เห็นนะครับ เป็นคนแรกๆเห็นก่อนได้เปรียบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ